ป่วยยืนเลยคนป่วยยืนเลย
ไปนอนตะแคงก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญข้างในเลยครับ ได้พอแล้วครับ มันมีดีข้อครับ มันเสีย
บัตรนี่ครับ
นอนเองก็นอนเหยียบไปเหยียบไป
โอ้ยเพิ่นตกเรือเพิ่นเลยตกใจ เลยเมียหน่วยมาก
อ๋อ
บอกว่าอย่าไปอย่าไปก็บ่ฟัง
เขาบ่เปิดตั้งแต่แบบคลินิกนี่
ฮะ
หมออยู่บ้านนี่นะแต่เขาก็เปิดอยู่
เขาปิดร้านแต่โควิด
อืม มันเสียวขึ้นฮอดคออยู่แล้ว
ได้เหยียบ
เดี๋ยว
เสียงมันอยู่นี่เสียงมันอยู่นี่เนี่ย
เป็นไงล่ะบัด
เอาอะไรอยู่
โอ้ยยามเว้น บ่อยู่บ่เซาเนาะ
นิดหน่อยบอกอย่างนั้นเขียนบอกฟัง ผู้เฒ่าบอกนะ
แล้วก็มานอนเอแลอยู่นี่แหล้วที่แรก
มาแค่นั้นเลยครับพี่
นะ
เพิ่นตกเรือแล้วเพิ่นเลยตื่นมาเลย
ไป
ยันบ่อยากบ่เมียฟังสิบ่
เพราะว่าฮอดเนี่ยทุกข่อยฟัง
เห็นหอดเพิ่นตกอยู่
โนโน
เริ่มห่อนแล้วมั้ง
ฮอดบ่
เที่ยงเที่ยง
มันเก่งต้องเย็น เสียงมันจะจ้องมันดี
มันสิเป็นอาการคือของเอียงปีขึ้นนะที่ไม่เข้าใจบ่
ผู้เฒ่ายังย้อนหน่อยๆเด็ก ปะ มันแลนบ่ วืนบ่
เดี๋ยวกับผ้าดอกเหยียบไปเรื่อยเหยียบไปเรื่อย
ก็คายออกก็เศร้า คายออกก็บ่เศร้าก็บ่เศร้าคายออกหลาย อ่า อ่า
นอนเหยียบลง
เออ
บีบท้องบีบหยังวะ
ไป
ท้องไล่
ไปข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวเมียนไปครับ
แต่ว่าเชงเบิดตัวอี
จริงจริง ไรกับบังลม
จะได้จังขึ้นว่าเนาะ
เออ
ขึ้นว่า บ่บอกผู้ใดก็สิไปเอาโลด
กดลงเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
หมดน้อยๆมัน มา
แล่นตะนึดตะนึดบ่
หมูนวด
ปวดบ่
อ่า
มันก็ว่าแข็งแข็งละมันว่าเป็น
เมื่อกี้ มันเคยไปนวดแล้วเวลาเหยียบไปมานวดไปมาเลยโอ้บอกเออบอก
เป็นซุมื้อเราตดเด้เพราะว่าเรากินยา บัดนี้มื้อนี้ไปเฮ็ดอิหยังมาอีกบุแล้ว
คุ้มบังไฟ
จังไปเจ็บมาอีกนี่
คุ้มบังไฟคุ้มขวนบังไฟ มันบอกว่าเขาเหยียบกัน มีแนวคือไป
นี่เรา
พอเศร้าเฮ็ดก็เศร้าเฮ็ดใส่อีหลี
มาตั้ง
มันพยายามดังกันงมเศร้าอยู่แต่กับบังไฟเขาบอกว่าทะลุขึ้นได้กับพักแน่
เนาะแม้กระทั่งพยายามย่ามยังนี่แหละคันว่าจำเป็นก็
ผู้ใดเว้าก็บ่ได้บัดนี้ ด่าเขาด่าทุกข่อยยาม ลูกเต้ายามเมียเว้าก็ด่าให้เขาแล้วมันก็มักไผมักมันทุกข่อยก็บ่อยากห้ามบัดนี้ อันยามเปลี่ยนมาจังซี่แล้วบัดนี้
ไป ไอ้เมนูอาจารย์
ก็จมให้เราไป
ร่างกายเรา ได้สองต่อกันไป
แต่ว่าชิงอุ่น
เดี๋ยวยำไปไม่ได้แบบ
แปรฮ้อน
เหยียบต้นขาไม่ต้นมองดาก
ไล่อยู่ไล่ไล่มาเรื่อยอยู่
เหยียบลงดากคัน แต่ว่าคันบ่เอี่ยมนี่ก็แต่ว่าซุมื้อเราสิเอี่ยมแล้ว
มึงก่อน ไหม
ตดดี
กดลงเป็นก่อนเลยเนาะ
นั่น
คันเฮาตรวจคนก็ว่าคันเฮาตรวจมันก็มีแห้ง
เป็นก้อนเลยวะ
กระตดก็บ่ได้ตาคันเจ้าตด
มันบ่ตรวจ มันบ่ตรวจเลย
เยี่ยมไป เยี่ยม
บ่เลย
เยี่ยมบึ้มโลดเด้
เอาเมียไปซื้อแบนไม่เล่าไหม
นอนไงนอนไงนอนไง
ชิงฮ้อนวาบๆ
ซื้อแบนไหมกินแบนกินแบน ไปไปลงมาเขาเล่นกันแล้ว
มา
เขาก็ไป
ตีให้ฮีกู
นี่เขาห่วงฟังไปห้อง
ดูแลกันดูแลเอาแม่อยู่ บ่ไหวอีกก็ยังว่ากัน
เคยเฮ็ดอยู่ติ
เคยเนาะเคยเป็นนวดเคยเป็นแบบนี้ไหม
เออ
ผมถือกดท้องตัวไหลอืดอืดตัว ตอนนั้นไปนวดจนจำได้ไหม ไปนวดจนจำมันวิธีการนวดได้ เพราะว่า มันเป็นไรกันมากเลยกดเนี่ย
เอาหน่อยมากับคนพระพ่อหนังมา พระมาเฮ็ดได้ โอ้ย วันนี้ มาเป็น
ไม่เก่งด้วย นวดถือกดสิแล้ว ไหลรัวๆลงลมออก มันดันปอดไหม ลมในท้อง คล้ายๆว่า ใจมันบ่ระบายบ่ตกลมพอตกลมมันไข้ขึ้นมันดันปอดทีนี้มันก็ ปอดก็แม่
เออ
ปอดมันน้อยลง ออกซิเจนในปอดน้อยลงกับ มันก็ให้ห้องหายใจลำบาก ฉะนั้นเนี่ย ท้องไข่เนี่ยนี่กับออกซิเจน เปลี่ยนท้องเต้นบ่ใช่ไหม
เออ
แค่ที่นอนตัวนี้ไม่เป็น ท้องเอกเต้นนั่น